โอเคก็กราบสวัสดีสวัสดีนะครับผมนะเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะเบลเลอร์นะครับผม ฟิชชิ่งนะครับผมมา จัดไปนะครับผมนะ วันมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝา59 บาทนะครับผมรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมนะครับมาเราไปลุยกันนะจ๊ะเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมนะครับ let's go จัดไปพี่มา เฮ้ย เฮ้ยวายมาวายมาโอ้โหขัดว่ะ มาดิครับยังไงคนดูไม่มาแล้วคนมาไหมจ๊ะนี่คนสามมา จัดไปพี่มาสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับผมคนดูครับดูกันเอานะจ๊ะไม่ต้อง พูดเยอะนะครับผมนะเจ็บคอพี่มายังไงจ้าคนดู นี่ สุดท้ายได้เท่าไหร่ครับผมนะคนดูดูกันเอานะครับ504 บาทนะครับผมคุณผู้ชมนะครับโอ้โหเงินรางวัล super mega นะครับผมนะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้ก็มาเด้อก็ไปเล่นก็ไปตามได้เด้อนะคุณผู้ชมนะครับผมนะเวลาในเวตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะพี่นะ อย่างนึงนะพี่1 บาท2 บาทฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมนะ ใครเอ่ยผมไม่รู้นะครับผมนะก็นี่แจกจริงนะครับผมนะ ที่โน่นที่นี่ผมไม่รู้นะครับผมนะที่นี่แจกจริงนะครับผมนะ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมนะขั้นไปได้นะจ๊ะคนดูนะ โอเคสำหรับคนดู เฉพาะคนดูนี่แหละนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมมา จัดไปพี่มาได้กำไรมา600 กว่าแล้วมา สุดท้ายเป็นยังไงครับคุณดูดูกันนะโอ้โห ได้เท่าไหร่ครับคุณดู 1,764 บาทโอ้โหคุณผู้ชมครับผมนะ super mega นะครับผมนะเงินรางวัลนะครับผมนะโอ้โหได้กำไรมาสุดยอดจริงๆนะครับผมคุณผู้ชมครับมาจัดไปพี่นะเอาอีกนะครับผมนะเอาอีกนะ เอาไป10ลายนอก10บนไปพี่มาดีครับวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝา59 บาทนะครับผมพี่นะรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมนะใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมคุณผู้ชมครับ ยังไงจ้าคุณดู จัดไปพี่มาไปไปไปโอ้โห ยังไงจะโอ้โห สวยแบบนี้แหละหวังแจ๊บ2,520 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go ยังไงจ้าคุณดูจัดไปพี่มา ไปกันยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ let's go นี่วายเต็มแถวไหมจ๊ะ นี่โอ้โห ฟิชชิ่งนะครับผมนะใครๆก็รู้หมดนะครับผมนะของค่ายบีจีนะจ๊ะคุณดูนะ มาจัดไปพี่โอ้โหผมตึงพลังมาเยอะพี่นะ พูดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะคุณดูนะ นี่เอาเลื่อนเอาเลื่อนเอาเลื่อน3,024 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go จัดไปพี่มา ไปกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณดู ยังไงจ้าวายแถวไหมจ้าขัดวะมาโอเคนะครับ ผมคุณผู้ชมครับมา วันนี้ผมได้กำไรมา 7,860 บาทนะครับผมนะผมได้ ทำงานมาวันหนึ่ง 7,000 กว่าไม่เคยได้นะจ๊ะ <laughs> มาตอนนี้ผมใช้เวลาพี่นะไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมได้กำไรมาแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะบ๊ายบายครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะคุณผู้ชมถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นยาตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมนะเจ็บคอพี่นะ ใจไม่จัง เราซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะคนดู เจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะใครชอบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย